สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาไปสายมูที่ชลบุรี นั่นก็คือเราจะไปวัดเขาตะแบกกัน เราจะขึ้นไปไหว้พระขอพรกันค่ะ อันดับแรกเลยเราจะมาจุดรับริบบิ้นมงคลกันก่อนเนาะ ตรงจุดนี้นะคะ จะมีธูปมีเทียนดอกไม้และตู้บริจาคให้ทำบุญครบเลย โดยริบบิ้นแต่ละสี เขาจะ จำหน่ายทำบุญอยู่ที่ เส้นละ 30 บาทนะคะ หรือจะเป็นชุด 6 เส้นเลยก็ได้ แม่ชิญ่าใช้ 6 เส้นเลยค่ะ ก็คืออยากขอพรเน้นเรื่องไหนก็เลือกสีของริบบิ้นตามที่ทางวัดมีไว้ มีข้อความไว้ให้ได้เลยนะ ระหว่างนี้เราก็จะเขียนชื่อ
แม่ก็ดูชื่อนักสมุดที่หน่อย
แม่ชิญ่าก็ใช้คำว่าชื่อตัวเองตามด้วยครอบครัว
เขียนเพิ่มด้วยอ่ะแล้วครอบครัว
แล้วชอช้างอยู่ไหน
เขียนเพิ่มด้วยแล้วครอบครัว และครอบครัวข้างบนเลยก็ได้เลยเนาะ
ไปดูขอดูตรงนี้หน่อยสิโอ้โหชี้ไป
เขียนข้างบนลูกและครอบครัวทุกอันเลยก็ได้
ป๊าอาจารย์สักครู่ขอดูหน้าชกกูป๊า โอ้ เย้ป๊าเขียนแทบมากเหรอ
เขียนแล้วครอบครัวคนเขียน
อันนี้เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วป่ะ
ครอบครัวเขียน ทำไมนิ้วหมึกเยอะ
เราจะเดินไป การเอาริบบิ้นไปผูกเราสามารถเอาไปผูกบนต้นไม้หรือตรงอุโมงค์ไม้ไผ่และขอบสะพานได้เลยนะคะ
เอารวมกันแล้วก็มาแล้วครอบครัวหรือยังไม่ต้องเขียนชื่อหมิงเขียนชื่อตัวเองไปเลยแล้วก็เขียนแล้วครอบครัวต่อท้าย
พอเดินออกจากตรงจุดตรงนี้เราจะเจอ นี่ค่ะ เรามาไหว้พระก่อนเนาะถึงก่อนที่เราจะไปผูกริบบิ้นเราจะต้องแวะมา ไหว้พระหลวงพ่อโสธรเล็ก องค์เล็กตรงนี้ก่อนนะคะ วางดอกไม้ธูปเทียนไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ปาปี ตาบีตาบี
ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นสะพานคอนกรีตนะคะ เอาไว้เดินไป เพื่อจะไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ที่อยู่ข้างบน แต่ทีนี้ระหว่างเดินคนผูกกันเต็มเลยแม่ชิยาไม่ได้ผูกเนาะ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ผูกแล้ว และระหว่างนั้นก็เดินขึ้นไปค่ะ เราจะ เป็นบันไดปูนคอนกรีตนะคะ ตรงนี้นี่เจอที่ผูกแล้ว ผูกตรงต้นไม้ไผ่นี่แหละ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางต่อ มันมีบันไดเนาะ แต่แม่ชิยาไม่เอาค่ะ เดี๋ยวเดินทางลาดพื้นคอนกรีตตรงนี้ไปเรื่อยๆ เดินไปก็หอบไป เดินถอยหลังบ้าง ถอยหลังก็ดีเนาะ ถอยหลังก็จะเหนื่อยน้อยหน่อย แต่มันก็จะช้านิดนึง พอมาถึงตรงช่วงนี้ไปปลายเราก็จะ ตรงนี้ค่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เด็กๆเขาไม่เหนื่อยเขาเดินเดินอยู่นั่นแหละเนี่ย ย่าเดินไปหอบไปพักไป พอเดินมาสุดแล้วก็จะเจอบันไดออกขวามือเพื่อจะ เดินขึ้นไปไหว้พระแต่แม่ชิย่าไม่ขึ้นนะคะ ไม่ไหวจ้าเหนื่อย ก็เลยเดินต่อมาฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ ฝั่งข้างบนเราจะไม่ได้ขึ้นบันไดไปเนาะ เราจะเดินไปทาง สะพานกระจก เราก็เลยออกมาด้านนี้แทนทางลาดตรงนี้เลาะไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เย่ถึงแล้วจุดที่จะไป ใช้บริการสะพานกระจกกัน จุดนี้เราจะต้องซื้อตั๋วนะคะ คนละ 40 บาทเพื่อเดินข้ามสะพานไปไหว้พระหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่กันค่ะ เขาจะมีรองเท้าให้สวมทับรองเท้าเรานะคะ พวกขวดน้ำที่เป็นขวดแก้วเขาจะไม่อนุญาตให้พกเข้าไปนะคะ เราจะต้องดื่มให้หมดแล้วก็ทิ้งขวดที่เป็นขวดแก้วก่อน อันนี้เราก็เดิน ตรงสกายวอล์กตรงนี้จะมีความยาวประมาณ 50 เมตรเนาะสูงประมาณ 25 เมตร ก็จะมองเห็นพื้นวิวข้างล่างได้วิวธรรมชาติป่าเขา มีท้องทุ่ง มีอ่างเก็บน้ำแบบมองได้ 360 องศาเลย เราก็จะเดินไปตรงสุดปลายทางของกระจก ก็จะเป็นหลวงพ่อโสธรองค์ใหญ่ก็เดินไปเรื่อยค่ะ หวาดเสียวไหมก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมองวิวไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เราก็จะเดินชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆชิลๆเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดินคุยกันกระนุ่งกระนิ่งกับลูกสาว พอถึงประมาณปลายๆทางเดินนะคะ เขาจะมีกล่องนะคะ เอาไว้ให้เราถอดรองเท้าที่เราใช้สวมทับอ่ะคืนที่เขาเจ้านะคืนที่กล่องไปนะคะ แล้วเราก็จะเดินอ้อมผ่านไปนี่หลวงพ่อโสธรเมื่อนานมาแล้วเห็นบอกว่ายังไม่เสร็จแต่พอดีเราไปช่วงที่ท่านได้ไปประดิษฐานข้างบนเรียบร้อยแล้วเนาะเลยได้มีโอกาสได้กราบไหว้ขาลงเราจะใช้บันไดลงนะคะ ตรงนี้บันไดเป็นขั้นๆ ก็ลงไปเรื่อยๆ ถี่ๆก็เมื่อยนะตอนลงเนี่ย หรือว่าเดินมาเยอะเราก็ไม่รู้นี่ค่ะ เดินลงไปอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยใครสะดวกแวะมาเยี่ยมมาชมได้นะคะ มาไหว้พระหลวงพ่อโสธรกันได้ที่ อำเภอศรีราชาสวัสดีค่ะ